เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety
อีกหนึ่งตำรับเรานำกุ้งสดๆมาย่างซะก่อนนะคุณผู้ชมเสร็จแล้วแกะเปลือกแกะหัวทิ้งไปเหลือแต่เนื้อเรามาทำน้ำพริกกุ้งย่างกันดีไหมคุณผู้ชมแล้วก็เป็นน้ำพริกขี้กาด้วยเป็นตำรับเก่าๆรับประทานกับผักสดอร่อยนะ
คุณจะอยู่ส่วนใดของโลกจะอยู่เมืองร้อนหรือขั้วโลกอย่าลืมมาทักทายกัน หากว่าคุณคิดถึงบ้านแค่คุณปรับสัญญาณ
For the next recipe, I already grilled the shrimp that I bought from the market already. I'm going to do the dipping, a little bit spicy Thai style dipping with grilled shrimp. For the dipping, we prepare shallot, garlic, green chili, red chili. This four kind I throw into the pan and then I just fry without oil until all this vegetable cook. คุณผู้ชมสำหรับการทำน้ำพริกขี้กานะง่ายมาก เอาหอมแดงกระเทียมพริกเขียวหรือจะเป็นพริกหนุ่มก็ได้หรือพริกชี้ฟ้าแดงทั้งหมดโยนลงกระทะคุณผู้ชมแล้วก็ผัดผัดไปเรื่อยๆไม่ใส่มันนะจนกระทั่งมันสุกแล้วก็มีไม่ไหม้เกรียมๆเล็กๆแล้วก็ดึงบรรดาเปลือกทั้งหลายออกให้หมดเหลือแต่เนื้อ For all this, after you fry already, and then you peel the skin out, okay? So now I have a cooked shallot. Put into the mortar. Grilled garlic. หอมแดงกระเทียม Chili. This one is a green chili. Red chili. And pound until very fine. โขลกจนกระทั่งละเอียด
เห็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชัดไหมกับเมนูไทยไทยอร่อยไป
เอาล่ะคุณผู้ชมละเอียดแล้ว โอเค all the chili, shallot and garlic become a fine paste like this. More spicy, you can add bird eye chili, a few only, otherwise too spicy. อยากเผ็ดอีกสักนิดนึงก็พริกขี้หนูบุบพอแตก Just break like this. Oh, enough already.
Unbelievable. For this dipping, I use pickled tofu. ใส่เต้าหู้ยี้นะคุณผู้ชม ใส่ไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็อย่าลืม this one grilled shrimp. Use only the meat, the fresh shrimp that we grill until cooked, and use only the meat, chop until a small piece like this and pour into the ingredient. แล้วก็ใส่ลงไปโขลกซะ อุ้ยตายกลิ่นเต้าหู้ยี้จะรุง ออก coconut sugar ใส่น้ำตาลปี๊บนะคุณผู้ชม ลงไป lemon juice เอาน้ำมะนาว a little bit soybean sauce because the pickle tofu also already salty, be careful. And then we also have the juice from tofu pickle. น้ำเต้าหู้ยี้นิดหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ น่ารับประทานจังเลย เสร็จแล้วก็จัดการคนให้เข้ากัน แล้วก็ตัก Good for your health. I can say that fat free because I'm not use any oil, so good for your health. Please try. ลองชิมสิคะ
ไทยไทยอร่อยไปให้โลกเห็น เมนูวันนี้รับรองไม่ยากเย็น อร่อยไม่ใช่เล่น ยิ่งศักดิ์ Food Variety
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com